พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันเสาร์ที่สองธันวาคมคริสตศักราชสองพันยี่สิบสาม คำพยานชีวิตโดยคุณตันทวินพม่าในหัวข้อเรื่อง ดินแดนมหัศจรรย์ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ปรากฏในพระธรรมปฐมกาลบทที่สองข้อ เจ็ดถึงเก้า และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันปรากฏในพระธรรมอพยพบทที่สิบห้าข้อสอง พระเจ้าทรงเป็นผู้พิทักษ์ผู้ออกรบแทนข้าพเจ้า พระองค์ทรงเป็นผู้ช่วยให้ข้าพเจ้ารอด พระองค์นี่แหละเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของบรรพบุรุษของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะยกย่องสรรเสริญพระองค์ คุณตันทวินเป็นพยานว่า
เมื่อผมเป็นนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยย่างกุ้งในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ผมเข้าร่วมกิจกรรมทางการเมืองของพวกนักศึกษา ผลจากเรื่องดังกล่าวทำให้รัฐบาลทหารไล่ผมออกจากมหาวิทยาลัย จับกุมผมภายใต้กฎหมายความมั่นคงของรัฐและจำคุกผม ผมถูกขังเดี่ยวในห้องขังเล็กๆ หลังจากผ่านไปหกสิบวัน ประตูไม้ด้านนอกก็เปิดออก ทำให้ผมมองเห็นสิ่งที่อยู่ภายนอกได้ แต่ประตูลูกกรงเหล็กยังคงปิดอยู่ หลังจากถูกควบคุมขังเป็นเวลาสองเดือน ผมวิ่งไปที่ประตูที่เปิดอยู่ สูดอากาศบริสุทธิ์ สัมผัสลมเย็น จ้องมองไปที่ต้นไม้สีเขียว เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าสีคราม และก้อนเมฆที่กำลังเคลื่อนตัวอยู่ และมองหาดวงอาทิตย์ที่ส่องแสง ในคืนที่เงียบสงัด ผมนอนนับดวงดาวระยิบระยับ และประหลาดใจกับดวงจันทร์ที่ส่องแสง ผมถูกตัดขาดจากดินแดนมหัศจรรย์ที่พระเจ้าสร้างให้เรา ช่างเป็นโลกที่สวยงามจริงๆ เมื่อผมถูกกักขังและแยกออกจากโลก ผมรู้สึกซาบซึ้งกับเสรีภาพที่สูญเสียไป และรับรู้ถึงสิ่งรอบข้าง ในรูปแบบใหม่ว่าเป็นของขวัญในการสร้างสรรค์ของพระเจ้า ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าอิสรภาพที่แท้จริงหมายความว่าอย่างไร ข้อคิดสำหรับวันนี้ การทรงสร้างอันแสนอัศจรรย์ คือของขวัญที่พระเจ้าประทานให้แก่ข้าพเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานเพื่อผู้ต้องขัง ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงประทานอภัยแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย หากข้าพระองค์ทั้งหลายมิได้ซาบซึ้งกับเสรีภาพ และความมหัศจรรย์ของโลกที่พระองค์ทรงสร้างเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ